ก็ไม่ได้จะอะไรนะทุกคนดูความน่ารักของเขาสิ คนโก้มีเรื่องอะไรคุยมากมายอะทุกคนมีเรื่องอะไรคุยอ่ะ คุยเก่งเก่งเหมือนไม่ได้เจอกันนานอะ เหมือนเพิ่งได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งรถมาอยู่ด้วยกันอยู่ ตอนนั่งรถมา ด้วยกันอยู่พักหนึ่งทำงานก็ทำด้วยกันอยู่ไม่รู้คุยอะไร จนพี่ป๊อปต้องสะกิดอะ คือเนาะมีเรื่องคุยกันเยอะแยะอย่างว่าแหละไม่ค่อยได้เจอกัน นานๆที มีเรื่องคุยเยอะมากมายไก่กรอง เขาสวยมากปายเขาสวยมากแต่ใดๆทุกคน ดูไอ้ที่ ปายรับขนมจากพี่ FC แล้วทำไมคนโก้รู้หน้าที่ ฉีกถุงขนมให้เขาจ้าแกะขนมให้เพื่อนอยู่กับผู้ชายแกะขนมไม่เป็นแต่อยู่ตามผับตามบาร์เปิดขวด ว่าน้องแล้วหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่านะแค่แบบ ไอ้นี่เฉยๆไม่ได้ว่าน้องเลยนะก็อย่างนี้แหละเหมือนทุกคนหรือไม่เคย อยู่กับแฟนไม่เคยเป็นหรอ บุ๋มมาเปิดขวดน้ำไม่ได้นะอยู่กับแฟนบุ๋มอะ เปิดไม่เป็นจ้า ฉันอยู่คนเดียวฉัน เอาฟันทั้งฟันทั้งอะไรอะ ต้องเปิดให้ได้อยู่คนเดียวอยู่กับแฟนอะ ไม่ลองจ้ะ เรื่องอะไรล่ะเขารักฉันเขาต้องเปิดให้ฉันเขาต้องทำให้ฉัน ดูสิให้เขาเปิด ให้แกะขนมให้ด้วยแกะลูกอมให้ด้วยจ้าอะไรก่อน อีกคนก็รู้หน้าที่สวยอะ ทำอะไรก็ได้มะก็ฉันสวยอะ อันนี้ว่าตัวเองนะเนี่ยพูดถึงตัวเองนะเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยนะเนี่ยไม่มี ไม่หมายถึงเขาหรอกไม่พูดถึงเขาหรอก ไม่ได้ว่าน้องเลยนะไม่มีจ้ะไม่มีใครใครพูดใครพูด
อยากทำบุญจังเลย
แล้วอยากทำบุญ
อยากทำบุญจังเลย
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
ทำไมไปรออยู่หน้า
อ้าวไม่บอกอ่ะ อะไร
ไม่เดินไปไง
ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเดินมาจากไกล เราถือไปแล้วก็พ่อให้
อ่ะเร็วเร็วเร็วทำบุญทำบุญค่ะทำบุญค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะคุณแม่นะ
น้องน้องทำรอบสอง
เอาลูก เว้ย
เดี๋ยวเดินไปแล้วก็เดินกลับมา
แล้วก็มี
มาอีกนะ
มาอีกไหมมาอีกไหม
นั่นดิ
เห็นไหมล่ะ
พรุ่งนี้ถูกหวยนะถูกหวย77
ทำไมเธอหล่อจังอ่ะ
จัดไปจัดไปจัดแล้ว
จริงๆนะนุ๊ก ทัวร์ลงช่วยด้วยนะ ทัวร์ลงเธอต้องช่วยฉันนะ
ซูมไม่ได้แล้วอะคราวนี้อะใครเสื้อเหลืองบังกล้องฉันเนี่ย หุยคนนั้นบังกล้องอ่ะ ทุก ไม่รู้อ่ะ คนที่อยู่ตรงกลางหลบขวานิดนึงได้ไหมคะ เธอนั่นแหละ
หน้ารถค่ะหน้ารถ
หน้ารถไฟอะค่ะหลบขวานิดนึงได้ไหมคะ ไป bye bye ไปจ้าเจกลับแล้วนะจ้าเจกลับแล้วนะ
วันนี้เท่มากเลยเธอ
ขึ้นด้วยได้ปะ bye bye นุกอยู่ไหนนุกอยู่ในรถถ่ายพี่ป๊อปไป ไปขับรถดีๆ ไปโอเล้งอีกเปล่า แซว ถามไปโอเล้งอีกเปล่า ไม่ไปแล้วเหรอ
ขออนุญาตนะครับ
บ๊ายบาย ไปเลยค่ะนุกไปหานุกไปหานุกฝั่งนู้นนุกอยู่นู้นอุ้ย ทุกคนเห็นนุกยัง นุก bye bye
นะครับผม
bye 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 บาย